สวัสดีครับ อยู่ผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่กับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Thomas ครับผม เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100%ครับผมพลังงานสะอาดนะครับลดฝุ่นควัน PM 2.5 ได้นะครับ โดยที่ไม่มีเครื่องยนต์เป็นมอเตอร์นั่นเองนะครับ สุดยอดครับ นี่ฮะสวยงามมากๆเลย แล้ววันนี้นะครับผมจะรีวิวให้ดูว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Thomas เนี่ยมันเป็นยังไง ผมจะขับออกไปเนี่ยเขาบอกว่ามันวิ่งได้ประมาณ 60 กว่ากิโลก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยชาร์จไฟบ้านได้เลย มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้สามารถจดทะเบียนได้นะครับขับออกถนนใหญ่ได้เลย แล้ววันนี้นะครับผมจะขับไปทำภารกิจนั่นก็คือผมจะขับไปซื้อปลาไปปล่อยที่วัด แน่นอนครับจะขับออกถนนมันต้องใส่หมวกกันน็อกครับผมลูกชายครับจากกัวเอาหมวกกันน็อกให้ป๊าป๊าหน่อยครับ นี่ครับมาแล้วครับโอ้โหมาหมวกกันน็อกนะ โอ้ย นี่หมวกกันน็อกเหรอเนี่ย โอ้โหเอาหมวกกันน็อกให้ป๊าป๊าใส่นี่ขับรถเลยเหรอ โอ้ลองดูลองดู
Okay.
โอ้ยไม่ใช่อันนี้ โถ่เอ้ยไหนลองใส่ดิ เราขึ้นไปขับอ่ะขึ้นไปขับขึ้นไปขับขึ้นไปเลย โอ้นอนด้วยนอนนอนไม่ใช่อันนี้นะครับแหมนี่มันไม่ใช่หมวกกันน็อกนะครับใส่ออกไปโดนตำรวจจับแน่นอนกัดจังดีกว่าให้ลูกสาวเอาหมวกกันน็อกมาให้กัดจังเอาหมวกกันน็อกให้ป้าหน่อยลูก <laughs> เฮ้ยโอ้ยนี่หมวกกันน็อกอะไรกันเนี่ยอันไหนหมวกกันน็อกข้างไง โอ้ยดูดิเอาหมวกกันน็อกให้ป้าป้าเอ้าได้นะนี่ โอ้ยมันไม่ใช่หมวกกันน็อก แต่กลัวไปเอามาใหม่ดิมีหมวกกันน็อกอีกเปล่าโอ้เฮ้ยเราจะได้ขับออกไปเนี่ยวันนี้นะครับเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับออกไปซื้อปลานะครับแล้วก็ไปปล่อยนะครับเป็นปลาหน้าเขียงโอเคไหมคะ ไปทำบุญกันนะครับพูดครับด้วย ไม่ใช่อันนี้ เอาหมวกกันน็อกมาแล้วโอ้ โหหมวกกันน็อกอันเนี้ยอันนี้มันใหญ่เกินไปไหมเนี่ย พวกเขามานี่ งั้นมาในเมื่อหยิบมาแล้วเอาใส่เลย โอ้ยพอ มัวแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละครับเดี๋ยวไม่ได้ไปสักทีนะครับคราวนี้ครับเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเจ้า Thomas เนี่ยออกถนนกันไปซื้อปลาครับไปเลย เอาละครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ อยู่ที่ตลาดนัดวัดประดู่นะครับผมก็นี่ครับอยู่ร้านเจ๊หน่อยปลาซิ่ง ก็มาซื้อที่นี่เป็นประจำนะครับผมซื้อปลาหน้าเขียงนะครับปลาหน้าเขียงเอาไปปล่อย วันนี้จัดไปครับ10 กิโล เรียบร้อยนะครับปลาของเราได้แล้วนะครับเท่าไหร่พี่
800ครับผม
800 บาทนะครับผมนี่มาร่วมทำบุญครับแบบจัดไปครับ800นี่โอเคช่วยัถือด้วยยกไหวไหมนะ
ขอบคุณคร บ
อุ้ยเอา2 ถุงเลยหันหน้ามองกล้องด้วย4 ถุงเลยคนเดียว4 ถุงเลย ครับ
ครับพี่
10 กิโลเอาแล้วเอาขึ้นมอไซค์ไป
ครับผมขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมจัดไปครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับมาจอดตรงนี้นะครับเป็นที่ที่เขาขายลอตเตอรี่นะครับเราก็ต้องช่วยเขาขายไปจัดไปครับเอา Thomas มาขายลอตเตอรี่ ครับลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ ไปได้พี่ สนใจมาได้เลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับมาเลยพี่ วันนี้มาขายลอตเตอรี่ครับ เชิญเลยพี่ถูกใจเลขไหนกดเลยพี่ เฮงแน่นอน ฮะ4 ใบเท่าไหร่4 ใบ500ฮะ ช่วยเขาขายพี่ โอ้พี่เขาลองแล้วพี่เขาลองแล้วไป500 บาทครับผมเป็นค่าน้ำมันของพี่เขา2 ใบ200ใบละ100ครับ เอาหวยชุดมัน ฮะ ให้ผมดึงด้วยเอาแล้วให้กุมารทองผมดึงดีกว่าขั้วดึงนะพี่เขาหน่อยขั้วดึงนะพี่เขาหน่อยขั้วดึงนะพี่เขาหน่อย
เลขสองใบเหมือนนะ
ถูกไหมอันนี้ถูกไหม
ถูกไหมครับ อ้าวถูกแล้วถ้าไม่ถูกครับพี่ เชิญเลยพี่มาเลยมาเลย12ฮะ12 12 12มี21พี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับนี่พี่ สุดยอดเดี๋ยววันนี้น่าจะได้ค่าขายด้วยครับผม เฮงๆนะพี่ถ้าเกิดถูกนะพี่
ก็พี่จะมาอยู่ตรงนี้ป่ะล่ะ ก็เดี๋ยวจะได้ไปกินเบียร์ไง
ใช่ ถ้าถูกแล้วมาซื้อปลาทำบุญด้วยโอเคนะพี่นะ
ไปพี่ไปซื้อไก่ผมด้วย
ซื้อไก่ด้วยเหรอ เดี๋ยวโอ้ยพี่เขาขายไก่นะครับ โอ้วันนี้ใช้คุ้มเลยนะครับขายลอตเตอรี่เลยแล้วใช้ไปขายไก่ ป๋าไหมป๋าลอตเตอรี่วางคานรวยแน่ กองสลากรวย สลากกินเก่งรัฐบาล ก็ภารกิจนี้นะครับช่วยพี่เขาขายลอตเตอรี่นะครับเราจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าเราซื้อปลามาปลาอยู่ในถุงตอนนี้ปลาดิ้นตุ๊กติ๊ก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 นะครับพี่ขอแค่นี้นะ
โอ้ยขายได้เยอะ
ฮะ
ขายได้เยอะ
ขายได้เยอะเลยขายได้2ใบแค่นี้เอง2ใบได้เยอะอะไรอ่ะขายนานไม่ได้เดี๋ยวปลาดิ้นตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
ปลาตาย
ปลาตายเดี๋ยวรีบไปปล่อยก่อน
เอาไปปล่อยที่ไหนเนี่ย
เอาไปปล่อยไอ้กระทะ ตอนนี้ตั้งน้ำมันเดือดๆแล้วไปปล่อยนอนทอดอยู่นั้น
กิโลเนี่ยปลากิโล
10 โล 10 โล
10 โลไปแล้วเหมือนน้องเท่มาก
อยากจะมีพรสักข้อ เพื่อจะคอยเธอ ไม่ไปไหน อยากจะดึงจะรั้งใจเธอเอาไว้ก่อนแต่ให้ตายยังไงเธอก็บอกว่าต้องไป
กันโอ้โหใช้ดีมากๆครับกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นนี้ครับ Thomas นะครับนะเด็กๆมาช่วยกันแล้ว ป้าจ๋า ขายดีจ้ะ คือวันนี้ผมมีปลาดุกมาขาย สนใจไหมจ๊ะ <laughs> เอาปลาดุกมาขายพี่เขาเอาไหม ก็ผมซื้อมามัน ตกโลละ80 บาทอะ ขายโลละ8 บาทพอ <laughs> ล้อเล่นครับ ป้าบอกโอ้ยมันขายอะไรตรงนี้นี่ ใช่ครับซื้อมาปล่อยครับผมนี่ปลาหน้าเขียง สาธุสาธุสาธุนะเดี๋ยวปล่อยปุ๊บเดี๋ยวนึกเลขเด็ดได้เดี๋ยวมาขายลอตเตอรี่ต่ออีกเมื่อกี้ไปช่วยขายที่ตลาดมาทีนะ
รอแท็กซี่ต้องใช้เวลารอเธอหันมาต้องใช้อะไรรถไฟมันมีหลายรางมีพี่เคียงข้างพี่จะไม่หลายใจกลับบ้านไปถอนต้นไม้แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเอา
เปียกเลยเหรอ เอาไปให้อีก โอ้ยดูดูดูดิดู ดูใกล้ต้น เยอะมากครับมาเลยครับแนะนำที่นี่ครับวัดปากน้ำฝั่งใต้นี่
รอแท็กซี่ต้องใช้เวลารอเธอหันมาต้องใช้อะไรรถไฟมันมีหลายรางมีพี่เคียงข้างพี่จะไม่หลายใจกลับบ้านไปถอนต้นไม้แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเอาไหมถ้าพูดถึงพริกก็ต้องเผ็ดพูดว่าเด็ดให้พี่ง่าย
ฝากไว้ด้วยครับกับช่องจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนะครับถ้าชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดูกเฮ้ยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ